คราวนี้ การแสดงอิทธิฤทธิ์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือบิ๊กต่ายเนี่ยก็คงเห็นได้ชัดเจนว่าจัดหนักจัดเต็ม ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กของเพื่อไทยก็ตามนะแล้วก็เป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับว่าให้ดำเนินการในกรณีนี้ อย่างเต็มที่ผิดข้อหาไหนจัดหนักทุกประเด็นนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ที่เป็นไวรัลอย่างมาก ก็คงจะเป็นลูกชายของนักการเมืองนะผู้สมัคร นายกเทศมนตรี นะครับ ปรากฏว่า ไปเบ่งกับลุงกับป้าขับรถชนเป็นประเด็นไวรัลนะไล่ไปไล่มาใกล้ชิดกับทางฝั่งทักษิณ
เขาทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปไว้ดิ
ถ่ายแล้ว อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เมาเหรอ
อ๋อ
หรือว่าทะเลาะกัน
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอุ้ย ทะเลาะกับกระบะสีดำหรือเปล่า
เออ ล้อกับกระบะสีดำอ่ะ
จะจูบกัน
น่ะมันจะหาเรื่องเขาน่ะเห็นไหม ใช่ป่ะ BM เอามึงเอากับเขาเลยมึงกล้า เอามึงเอากับเขาเลยเอา BM เอ้ยลูกแม่กูเอ้ย
เดี๋ยวรถคนอื่นไปด้วยได้ไหมเนี่ย
เอารถประกบแล้วชี้หน้าด่าบอกว่าจอดจอดให้จอดให้มึงจอดจอดจอดคุยกันแล้วป้ากับลุงแก่แล้วป้าก็คิดว่ามัน กลัวเขามีอาวุธเหมือนเขาเมาเหล้าเมายาบ้าอะไรนี่แหละป้าก็บอกลุงก็บอกว่าไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดถ้าป้ากับลุงทำผิดป้าก็ขอโทษป้าไม่มีอะไรคุย ป้าขอโทษมันยังไม่ยอมมันปาดซ้ายปาดขวาแล้วมันก็เอารถมากระแทกข้างหน้ามันตัดอ่ะ แล้วก็ ดีนะลุงกับลุงเขาขับรถไม่ไหวอ่ะไม่งั้นรถคว่ำอ่ะ
เข็มโทรแจ้งให้เข็ม ยายมาจากไหน มาจากพัทยาจะกลับลำปางถ่ายคลิปมา ไล่ตามยายมาแต่ ลุงเป็นไรไหมลุง
เอาแกลงจากรถก่อน
ไม่เราต้องโทรเรียกตำรวจก่อน คนแก่ขับรถเนาะ
ไม่ผมเห็นอยู่พี่คนแก่ไม่เข้า ไอ้บอกกับตำรวจแล้ว ขอโทษแล้วขอโทษแล้วขอโทษแล้วบอก
แกจุกอกแกจุกอกนี่ยาดมไหม ชนะทำไมเป็นแบบนี้ไม่รู้
บอกว่าเป็นลูกนายก
นายกไหน
ต้นกล้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้านผมอยู่เทศบาลนายกรัฐมนตรีพี่ไปคุยกับผมเพราะผมบอกให้เขาจอดเขาไม่ยอมจอดยกมือไหว้
เขาไหว้พี่แล้วเขาไหว้พี่แล้ว
พี่เขาไหว้แต่รถผมเสียหายเขาก็ต้องลงมาคุยถูกต้องไหมครับ
ไม่พี่ยังไม่ได้ชนเลยผมก็เห็น
ลุงชนเขาหรือยังตอนนั้น ลุงชนเขาหรือยังไม่ได้ชนหนูถ่ายคลิปมาตั้งแต่แรกพี่ไม่ได้หนู ป้าไม่ได้ชนเห็นไหมหนูถ่ายคลิปมาตั้งแต่รถคันนั้นมันปาดแล้ว โทรตามตำรวจแล้ว
โทรตามหมอ
โอ้โห หนูโทรคลิปหนูขับเอาผ่าตามตั้งแต่ตอนที่มันปาดหน้า ไม่ได้หนูขี่รถตามแล้วหนูเห็นเหตุการณ์หนูก็เลยถ่ายคลิปไว้หนูมากับป้า
พี่ก็ด่าผมอะ พี่เป็นใครเดี๋ยวพี่รู้จักเดี๋ยวไปโรงพักกับผม
ไม่รู้ก็ไม่เจอก็ไม่ได้คุยกัน
ตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เหรอคะ
กำลังให้เพื่อนไปติดต่อ
เห็นบอกที่ผ่านมาลูกชายขับรถ เป็นคนขับรถดีมากไม่เคย
ดีมากไม่เคย
มีพฤติกรรมชอบขับรถปาดหน้าคนอื่น
เดี๋ยว
นี่ตรงไหนพี่
ป่วยครับ
ชอบปาดหน้าคนอื่น
ไม่มี เขาขับ
ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย
แล้วแต่ประชาชนครับเพราะว่าอุบัติเหตุนะ
เราเชื่อว่าเป็นการโจมตีทางการเมืองด้วยเหรอคะ
ผมไม่รู้ยังไม่รู้นะ
ขวามือขวา
ส่วนตัวเรากังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่กังวลนะครับ
ขวามือนิด ขวามือนิดอยู่
นี่ถ้าหากพบว่าสุดท้ายแล้วลูกผิดจริงนี่เราก็พร้อมที่จะ
ลูกผมผิดผมพร้อมขอโทษผมไม่เข้าข้างลูก
นายกวันนั้นลูกไปไหนกำลังจะกลับบ้านหรือว่าไปที่ไหน
ไม่ทราบไม่เจอเขา
ลูกอยู่สุดาเลยนะครับ
นิดหน่อย
ตอนนั้นมีอาการมึนเมาไหม
ไม่เขาเห็นตำรวจบอกเป่าไม่มี
อันนี้คือพร้อมช่วยเหลือคนเจ็บอะไรเต็มที่เลยใช่ไหมคะเฮีย
แล้วเขาทำผิดแต่ยังไม่สำนึก ยังแอบอ้างโอ้อวดไปทั่ว นี่แสดงให้เห็นว่าไม่มีวุฒิภาวะและจิตสำนึกที่ดีเลย นี่ถ้าเป็นลูกผมทำผิดผมก็ไม่ช่วย ทุกคนในประเทศไทยต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่ใช่ทำตัวใหญ่กร่างอวดอ้างไปเรื่อย
แล้วมัน
ใครนะคะ
ลูกชายของนายกเบี้ยวที่ไปขับรถชนบนทางด่วนอ่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้มีภาพของท่านทักษิณท่านนายกไปร่วมเฟรมด้วยหลายคนกลัวเรื่องอิทธิพลทั้งท้องถิ่นแล้วก็อิทธิพลภาพใหญ่ด้วย
โอ้มันก็เป็นตามกระบวนการไปนะคะ เพราะว่าจริงๆอันนี้มันก็ยิ่งเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจด้วยอิทธิพลไม่ได้หรอกค่ะโลกเราต้องเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
ท่านนายกเบี้ยวและครอบครัวท่านสสฟุก แล้วก็นาคน้องพีชพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมกับน้องอิงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับเกียรติจากท่านนายกเบี้ยวกับสสฟุกให้มาร่วมงานฉลองนาคคือน้องพีชวันนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมตกใจก็คือว่าเป็นงานบวชแรกที่ผมมาร่วมนับทั้งชีวิตไม่ใช่เฉพาะคราวนี้ เป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่มากนี่ก็ดีใจที่ท่านนายกเบี้ยว ซึ่งก็พบปะกันบ่อยๆ แล้วในที่สุดหลังจากที่เอาพาลูกชายเป็นสสหนึ่งเดียวของเพื่อไทยในปทุมธานีแล้วเนี่ยวันนี้ก็ทำบุญครั้งใหญ่ได้บวชลูกชายอีกคนหนึ่งคือน้องพีชผมคงจะให้โอวาทเล็กน้อยกับน้องพีชว่าการบวชครั้งหนึ่งเนี่ยขอให้ได้หลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าออกไป
ยังไม่รู้เรื่อง
ที่ตอนนี้ค่ะเป็นข่าวในจังหวัดปทุมธานีอะค่ะ ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บ2คนสาหัสด้วย
แล้วหมายว่าก็ดำเนินคดีไปผู้เสียหายก็ไปฟ้องไปดำเนินไปแจ้งความนะครับก็อย่างที่เรียนในส่วนของกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นลูกใครทำผิดกฎหมายก็โดนหมดนะครับแล้วผมก็จะย้ำไปด้วยว่าต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ทำทุกอย่างต้องตรงไปตรงมา
แล้วถ้าสมมติว่ามีการนำอิทธิพลในท้องถิ่นอย่างเงี้ยมารังแกประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่กว่าผู้ว่าไหมใหญ่กว่านายอำเภอไหมใหญ่กว่าตำรวจไหมใหญ่กว่ากระทรวงมหาดไทยไหมใหญ่กว่ารัฐบาลไหม คำตอบสิ ใหญ่กว่าหรือไม่ถ้าไม่ก็มันก็ไม่มีอิทธิพลอะไรตำรวจเพราะในเมื่อคนที่ใหญ่กว่าบอกว่า ต้องโดน ถ้าทำผิด ก็ต้องโดน <laughs>
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตแพร่มนิดนึงนะครับทุกคน ว่าด้วยเรื่องไอ้หนุ่มขับ BM กับลุงขับกระบะนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของน้ำใจเว้ยมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกในการขับรถนะ ทางด่วนบางปะอินเส้นเนี่ย ผมอ่ะขับเทรลเลอร์ผมวิ่งทุกวันนะครับและ M4 เนี่ยผมเข้าประจำนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนM4 บางปะอินเนี่ยทางมันจะเป็นอย่างนี้นะ เข้า3ช่อง ออกไปเนี่ยเหลือ2เลน นะครับเพราะว่าเข้า3ใช่ไหมพอออกไปปุ๊บทางจะบีบเหลือ2เลนถูกไหมขวาสุดเนี่ยจะต้องเบี่ยงเข้ามากลางนะครับและกลางเนี่ยคันที่อยู่กลางเนี่ย เลือกเอาว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้ดูจังหวะที่เหมาะสมดูจังหวะที่รถมันว่าง นะครับ แล้วที่ผมดูตามคลิปนะ คือ รถ BM รถลุงแล้วก็เอาผาดเนี่ย มาเข้า M4 ด้วยกันใช่ไหมแต่รถลุงกับเอาผาดเนี่ยอยู่หน้า BM ตามหลัง แล้วรถลุงกับเอาผาดตีคู่มาด้วยกันเข้า M4 มาด้วยกันแล้วเวลาออกเนี่ย เอาผาดเขาวิ่งอยู่ในเลนเขาอยู่แล้วส่วนลุงแกเนี่ยออกซ้ายไม่ได้แน่ถ้าแกออกซ้ายปุ๊บเนี่ยแกกับเอาผาดเนี่ยเฉียวชนกันแน่นอน ลุงแกก็เลยตัดสินใจเฉลียงออกขวานิดนึงแล้วเนี่ย BM ตามหลังมาน่ะถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะมันจะต้องเบรกนิดนึง ถูกไหมเพราะว่ามึงอยู่หลัง ไม่ใช่ว่า พอเห็นลุงแกเฉลียงออกขวามึงเหยียบใส่มาเลย นะ เป็นกูก็ตามนั้นแหละนะเป็นกูกูก็หักใส่เหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะเพราะว่ากูไปถูกแล้วถ้ากูออกซ้ายอ่ะ กูก็ชนกับเอาผาดอยู่ดี แต่ในเมื่อมึงตามหลังกูอ่ะทำไมมึงไม่รอเข้าหลังกูล่ะทำไมไม่รอให้กูไปก่อนล่ะ มึงเบรกนิดนึงแล้วกูไปก่อนแล้วมึงก็ตามหลังกูแล้วที่เหลือเนี่ยมึงจะแซงกูมึงจะเหยียบ200-300ก็เรื่องของมึงแต่นี้มึงมันตะแบงถูกไหมทุกคนดูตามคลิปเอาความจริงนะอันนี้ผมไม่ได้มาโจมตีไอ้หนุ่มขับ BM นะคือพูดกันตามความจริงนะครับ ผมกับลุงกับไม่ผมกับตากับยายไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ผมดูจาก หลักความเป็นจริงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถหรูรถอะไรด้วยมันเป็นที่สันดานคนทุกคน นะครับต่อให้มึงขับคันเป็นล้าน แต่สันดานมึงสลึงเดียวก็อย่างที่เห็นแหละครับมึงมีน้ำใจมึงมีจิตสำนึกก็ตามนั้นนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้ามึงมีน้ำใจมึงมีจิตสำนึกนะมึงเบรกนิดนึงให้ลุงเข้าไปก่อนเว้ยแล้วเราก็ตามหลังเข้าไป แค่นั้นก็จบแต่นี่มึงจะเอาชนะไงคือคนมันจะเอาชนะคือกูไม่ยอมอ่ะนะมันก็เลยมีอารมณ์คือไม่ได้เว้ยปาดหน้ากูเว้ย ขวดเลยทีนี้ นะพอขวดปุ๊บตายายแกยกมือไหว้ขอโทษ นะถ้าเป็นเรานะคนแก่ยกมือไหว้ขนาดนั้นนะโอ้โหเราแบบ เราโกรธไม่ลงเลยจริงๆแล้วครับครับครับแล้วเราก็รีบไปตามทางของเราเลยคือต่างคนต่างไปเลยแต่นี่โอ้โหมึง ยิ่งเขาขอโทษมึงยิ่งเอาใหญ่เลยอ่ะ ยิ่งเขาขอโทษมึงยิ่งโอ้โหได้ใจฮึกเหิมใหญ่เลย จนพาไปถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุทำให้ลุงแกซี่โครงหัก รถเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดความเสียหายทางทรัพย์สิน ส่วนมึงทำอะไรลงมาคือโชว์กลางพูดถึงพ่อ พ่อตัวเองใหญ่อย่างงู้นพ่อตัวเองใหญ่อย่างนี้ถอดเสื้อโชว์เก๋าโชว์อะไร มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอกูถามคำเดียวว่ามันใช่เหรอ มึงโชคดีแค่ไหนแล้วที่มึงเจอ คนที่เขา มีความเป็นมนุษย์อ่ะ คนที่เขาไม่อยากจะทำอะไรมึงอ่ะ ถ้ามึงเจอพวกกูนะ รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยกูบอกให้ นะรู้เรื่องคำเดียวว่ารู้เรื่องแน่นอน นะเพราะนั้นแล้วนะครับ การขับรถเนี่ยใช้รถใช้ถนนไม่จำเป็นต้องบางปะอินหรอกทุกเส้นทางแหละถ้ามีน้ำใจต่อกันนะครับมันไปได้ยาวๆอ่ะ ไม่เกิดความเสียหายด้วยนะครับเรื่องนี้แม่งนิดเดียวจริงๆทุกคน เรื่องของน้ำใจล้วนๆเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยความไม่มีน้ำใจของมึงเนี่ย นำพาไปทำให้พ่อมึงเดือดร้อนด้วย นะ พ่อมึงคงงงอะอะไรวะกูอยู่ของกูดีๆกลายเป็นชื่อพ่อมึงต้องมาติดอยู่บนโซเชียลด้วย โดนไปทั้งมึงทั้งพ่อมึง นะเมื่อคิดดูเอาแล้วกันว่ามึงต้องเป็นลูกแบบไหน แต่ถ้ากูเป็นพ่อมึงอะนะ หน้าหันแน่นอน ใช้ไม่ได้
จากประเด็นความใกล้ชิดนะกับทางทักษิณชินวัตรนะที่ผ่านมาทักษิณก็เคยไปงานบวชนะ เจ้าตัวนะก็เป็นวัยรุ่นนะครับออกมาไม่พอใจนะครับลุงป้าไม่หลบหลังจากออกทางด่วนก็เลยทำให้เป็นประเด็นทำให้ลงมาอาละวาดรู้จักผมเป็นใครหรือเปล่าโน่นนี่นั่น นะเป็นคนของเทศบาล นะพ่อก็ปฏิเสธนะบอกว่าลูกไม่ผิดถ้าผิดก็ ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะบิ๊กต่ายก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นลูกใครอะไรยังไงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายและสั่งให้เอาจัดหนัก อย่างเต็มที่ นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งในส่วนของอิงก็เทนะครับไม่เอาด้วยเช่นกันหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เทนะเด็กวัยรุ่นดังกล่าวที่เป็นนักการเมืองลงสมัครสท.เป็นคนของทางฝั่งพรรคเพื่อไทย ถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับเหตุการณ์นี้ต้องยอมรับนะในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามปกตินะครับที่เด็กวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ นะครับแสดงความไม่พอใจกร่าง นะครับกับสิ่งที่เราได้เห็นเราได้ทราบ นะก็นี่ไงฮะ Generation ใหม่ นะ Generation Y Gen Y นะพอเริ่มมามีอำนาจเด็กเข้ามามีอำนาจก็จะอาละวาด นะเป็นแบบนี้หลายยุคสมัยนะครับแล้วก็พรรคส้มก็เป็นแบบนี้อาการแบบนี้เลยเราจะเห็นแบบนี้ นะคิดว่าตัวเองใหญ่ตัวเองพิเศษ ตัวเองเจ๋งกว่าคนอื่น นะครับ แล้วก็จะแสดงปฏิกิริยาอย่างนี้ผมไม่แปลกใจเลยนะผมเห็นแล้วผมรู้สึกเฉยๆเลยนะครับส่วน สิ่งที่เราเห็นเชิงปรากฏการณ์แล้วนำมาวิเคราะห์ได้ชัดเจนคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติงานนี้รู้อยู่แล้ว ว่าเป็นคนของทักษิณ นะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจัดหนักจัดเต็ม ที่ผ่านมาย้อนหลังนะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์เราจะเห็นเลยว่า ผบ.เหล่าทัพนะทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจจะไปเดินตามหลังต้อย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 พลเอกประยุทธ์ แต่พอมาปลายยุคของอุ๊งอิ๊ง ผู้บัญชาการทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดหายเงียบไปเลย คราวนี้ การแสดงอิทธิฤทธิ์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือบิ๊กต่ายเนี่ยก็คงเห็นได้ชัดเจนว่าจัดหนักจัดเต็ม ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กของเพื่อไทยก็ตามนะแล้วก็เป็นคำสั่งอย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับว่าให้ดำเนินการในกรณีนี้ อย่างเต็มที่ผิดข้อหาไหนจัดหนักทุกประเด็นนั่นหมายความว่าสะท้อนให้เห็น ระยะเวลาของรัฐบาลกำลังน้อยลงทุกที ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ลงสมัครสอบฟอแต่ใจยังเด็กน้อยเอะอะก็เรียงขับรถชนคนแก่ใจไม่มีเมตตาสันดานมันลอยพ่อแม่ตามใจมาจนสังคมต้องคอยขับรถยิ้มราเหมือนชีวิตไม่มีเวรแต่ทำลุงกับป้าบาดเจ็บเลือดเป็นเส้นแค่ไม่ให้แท้ยังไม่ใช่เรื่องเป็นตายแต่หักพวงมาลัยจนICUมันเห็น ยกมือไหวยังไม่พอต้องกราบตรงไหน หรือให้บอกว่าพ่อครับผมผิดไป แต่ก็คิดว่าโลกมันต้องหมุนให้ถ้าไม่ได้ดังใจข้าขับชนแม่งให้ตายอาสารับใช้คนแต่วิญญาณขยะสมองกลวงเปล่าเหมือนช่องข่าวที่ไม่มีค่า คิดจะเป็นผู้นำแต่จิตใจยังหมาคนแบบนี้ให้มีอำนาจสวยประชาโตมาแบบไหนจึงเหยียบย่ำคนแก่หรือพ่อแม่ไม่สอนหรือสอนแล้วไม่แคร์แค่ขอโทษยังยากยังจะหันมาแซงอยากดังใช่ไหมได้แต่ดังเพราะความแย่ลงสมัครสอบฟอกแต่ใจยังเด็กน้อยเอะอะก็เวียงขับรถชนคนแก่ใจไม่มีเมตตาสันดานมันลอยพ่อแม่ตามใจมาจนสังคมต้องคอยลงสมัครสอบฟอกแต่ใจยังเด็กน้อยเอะอะก็เวียงขับรถชนคนแก่ใจไม่มีเมตตาสันดานมันลอยพ่อแม่ตามใจมาจนสังคมต้องคอย ลงสมัครสอบฟอก ลงสมัครสอบฟอก